ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่ในช่อง Jirayu Fix นั่นเองเย่วันนี้อยู่ในลูฟี่นะครับเกมลูฟี่ เอาล่ะ เราจะมาเล่นกันเลย เล่นเลย เอิมกดกาชาดีกว่า หาไกด์เฮ้ยกาชาอุ้ยอะไรเนี่ย ผมมีอยู่สามสิบเพชรครับตอนนี้เพชรสายลุงผมอะ อะไรเนี่ยอุ้ยสามสิบเพชร กดโอเคไปเลย เกิดอะไรขึ้นหรอ โอ้ยลูฟี่ โอ้หีบสมบัติ โอ้ธงสีทอง ลูฟี่ยอมไม่ได้ลูฟี่ต้องไป โอ้ได้อะไรมาเนี่ยลูฟี่ โอ้ โอ้ย ไม่น่าเชื่อเฮ้ยเอาว่ะได้นิโคโรบินมา มาอีกรอบได้อะไร โอ้ยได้กิ่ง ได้กิ่งมาครู คุณผู้ชม โห อะไรเนี่ยเดฟแฟรงกี้มา โห จบกันอ้อยทำไมต้องได้ตัว เธอต้องได้ตัวอันบีด้าด้วยเนี่ย เจบิด้าเจบิด้า โอ้ย แต่ก็โหดไม่เบาเนี่ยแต่ก็โหดมากเลยนะตัวนี้เนี่ยคาบาจิ โอ้ เอาว่ะเฮ้ย คุโรโอบิ ไม่เคยได้ยินชื่อคุณผู้ชม เลยต้องเรียกยากหน่อย เฮ้ย โอ้อะไรอ่ะเนี่ยตัว เฮ้ย เอาอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยหายาก ได้สี่ดาวเลยอ่ะ ตัวอะไร โอ้โหตัวเดิมนั่นคือแฟรงกี้ โอ้ได้อุซบมา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ได้จังโก้ เอิ่มได้ชิงุมะมา แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง อุซบ อุซบอุซบ โอ้ เสียดายด้วย อะไรเนี่ย อะไร รับของเหรอ รับทั้งหมดเลยรับทั้งหมด โอเคปิดเลย เดี๋ยวผมสอนวิธีการเล่นให้นะครับคุณผู้ชม ก่อนอื่นเราก็ต้องแดะ แล้วต้องเล่น เราก็ต้องเลือกตัวละครก่อนเอา นี่เลือกตัวละครตรงนี้นะครับคุณผู้ชม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงลูกโกกระดูกตรงนี้เลย กดไปเลยคุณผู้ชม เอาเลือกตัวละครเลย ผมผมจะเลือก คี มามาเลือกตัวละครกันเลยคุณผู้ชม ตัวไหนดีตัวไหนดี ตัวไหนดีโอ้ แล้วแฟรงกี้มันอยู่ไหนที่ผมได้เมื่อกี้อะ แฟรงกี้แฟรงกี้ เดี๋ยวแฟรงกี้แฟรงกี้แฟรงกี้โอ้นี่ไงแฟรงกี้ มาหน่อย ตัวไหนดีอ่ะอะไร อะไรดีอ่ะ เอาไปหน้าหลักก่อน ไปข้างหน้าหลักก่อน โอเคไปหน้าหลักแล้ว แบบเทิร์นต่อสู้เลย เลือกโหมดด้วยเหรอ เลือกโหมดอะไรดีคุณผู้ชม อันนี้การต่อสู้เลย ปิดไปก่อน โอเคกดโอเคไป โอ้มาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว มาแล้วคุณผู้ชม เพลงสุดอีพิก เฮ้ย อันนี้อันนี้มันด่านอะไรนะผมจำได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเลือกตัวนี้ ราชาเลยนะ ระดับราชาชนะเนี่ย โหดเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เอิม ไม่สามารถเอาชนะตัวเทียนได้นะครับมนุษย์เทียนอ่ะ ก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ แถมลูฟี่ก็ยังเอาชนะได้สบายสบายด้วย ไม่ค่อยโหดนะ โอ้ลูฟี่ ไปพักบ้าง กำลังรอผู้เล่นเหรอ มาเลยไปเลยไปเลยเจ้ากาลิไม่ใช่เหรอไม่ใช่ใช่เจ้ากาลิหรือเปล่า กาเลยนะกาลา จำชื่อไม่ได้ ไปเลยกาลา คุยโคตรเร็วเลย โอ้โหโหดมาก กาลาดีมากกาลา อ้าวตายแล้วเหรอ เร็วจัง ไม่เป็นไรยังมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือเนโกะมามูชิ โหดมากเลยนะตัวนี้จำได้ แต่ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะ อันนี้อันนี้ มาแล้วโหดตัวใหญ่มาก ว้าว อุ้ยว้าวอุ้ยโหดจริง โหดมากโหดมากแต่ก็ไม่สามารถชนะลูฟี่ได้ เดี๋ยวตายแล้ว โหดตรงไหนนี่ มันโหดตรงไหนคุณผู้ชม
で、俺はどうすれ。
กาลู เฮ้ยขี่กาลูเลยเหรอ
傷つけられても知らないから。
ไปเลยกาลู
行く。行く。
กาลู ฆ่ามันกาลู
神など恐れるな。うぬぼれるなよ。
กาลูฆ่ามันเลย
神など恐れるな。で、俺はどうすれ。
กาลูฆ่าดิ โอ้ย อ้าวตายเลย โหด เกิดอะไรก่อน เป็นเนโกะมามามูชิก่อน เนโกะมามูชินี่เป็นเนโกะมามูชิก่อน เร็วเร็ว เร็วแล้วเป็นเนโกะมามูชิเป็นเนโกะมามูชิแล้ว โอ้ย อ้าวตายแล้ว โหดจังอ่ะ เดี๋ยวผมจะต้องไปเปลี่ยนตัวละครตัวอื่นแล้วเนี่ย โหดจังอ่ะ
で、俺はどうすれ。
ผม
終わりくらいは。
อยู่อันดับที่สี่เลยคุณผู้ชมหอ นั่นซ้ำ อยู่อันดับที่สี่ เออ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเอ่อเล่น ต่อเลย เอาล่ะ เล่น เล่นต่อเลยคุณผู้ชมอะฮะ ไปยังหน้า ไปยังหน้าหน้าหลัก หมายถึงหน้าแรกใช่ไหมหน้าหลักเนี่ย คือ หมายเลือกตัวละครก่อนตัวละครที่ โหดหน่อย ขอตัวเอ่ม ตัวโหดโคบี้ไหม โคบี้ไหม โคบี้ไหม โหด ไม่โหดไม่โหดหลอกหลอก เราใช้นี่ไหม เนี่ยซันจิเนี่ย ใช้เลยซันจิ ไม่เอาดีกว่าใช้นี่ ตัวเก่งเก่ง หาหาไม่ค่อยเจอโอ้ตัวนี้ โหเก่งมากคุณผู้ชม ต่อไปก็ใช้นี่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  ชื่ออะไรน่าจะไม่ได้ตัวนี้ เรียกได้ว่าเก่งมากเลยคุณผู้ชม เอาล่ะกลับไปยังหน้าหลัก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับใครชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับเย้ บ๊ายบายแล้วผมจะกดอะไรเนี่ยบ๊ายบาย